โปร เจ สี่ แอดป๊อกก็มีนะครับผมกับ i ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ F Ram สามสิบสอง กิก เอ็ม ทู หนึ่งพัน กิก อันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะครับ การ์ดจอ ห้าพันหกสิบ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะครับ จากตัวธรรมดา แถม sink ระบายความร้อน แถมเคสตู้ปลาสวยๆแบบนี้พัดลม ห้า ตัวปรับไฟ RGB ได้หรือว่าเคสสวยมากครับ ปุ่มปรับไฟ RGB อยู่ตรงนี้ พอร์ต USB มีมาให้ สาม พอร์ตครบๆ FiveM ปรับ Very High ปิดเงา เน้น frame rate เพราะประเทศนี้คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้คนอยู่ประมาณ สี่ร้อย คนนะครับ บริเวณที่แอดป๊อกอยู่ตอนนี้ก็คนค่อนข้างพลุกพล่านเลยนะครับเนี่ย frame rate ก็จะอยู่ประมาณ ร้อย เฟรมนะครับ อารมณ์เหมือนแบบได้ feel ทำ story เลยนะ ดูครับ เห็นไหมร้อยเฟรมบวกลบนะครับ CPU ทำงานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์การ์ดจอก็ run ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ปรับกราฟิกสูง โดยรวมแล้วเล่นได้สบายนะครับ แรมเครื่องกินไปประมาณ สิบหก กิกนะ เล่นได้ไหลลื่นนะครับ เฟรมไม่กระตุกเฟรมไม่กระชากเลย ส่วนเกมอื่นๆก็ลื่นไหลนะครับผม frame rate เนี่ยหนึ่งร้อย เฟรม up แน่นอนนะครับ ลงวิดีโอลงเกมพร้อมใช้ส่งฟรี มีเก็บปลายทาง โอ๊ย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 โดนแล้ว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 วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน